นะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาฟังย้อนหลังด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาฟังย้อนหลังอย่าลืมแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะ คิดไม่ออกให้ทำแบบนี้เครียดทำยังไงดีนะคะ คิดไม่ออกเลยนะคะ เวลาทุกคนเจอปัญหานะคะ คิดเท่าไหร่ก็หาคำตอบไม่เจอนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนที่ จะไปทำงานนะคะ มีนิทานเรื่องหนึ่งนะคะ มีชายคนหนึ่งนะคะ เลี้ยงฟาร์มวัวเอาไว้ แต่ทีนี้นะคะ ทีนี้อยู่ๆนะคะทำนาฬิกามูลค่าหลายร้อยล้าน แบบนาฬิกาเป็นสิ่งที่ภรรยาซื้อให้นะคะ ทีนี้ทำนาฬิกาหาย หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะ จึงไป เจอเด็กๆที่เลี้ยงวัวเล่นอยู่กำลังวิ่งเล่นบอกว่าถ้าใครเจอนาฬิกาฉันจะให้สองยูโรนะคะ ให้สองยูโร ทีนี้เด็กๆก็พากันหาหานาฬิกาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะ หานาฬิกาทั้งในฟาร์มหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ทีนี้มีเด็กคนหนึ่งนะคะ บอกว่าขอโอกาสได้ไหม ขอโอกาสได้ไหม ขอโอกาสที่จะเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ขอโอกาสทีนี้เจ้าของฟาร์มวัวนะคะ ก็เลยตัดสินใจ ให้เด็กคนนั้นเข้าไป เด็กคนนั้นเข้าไปอะไรรู้ไหมคะ เด็กคนนั้นเข้าไปในฟาร์ม แล้วนั่งนิ่งๆค่ะ นั่งนิ่งๆ พอจิตใจสงบ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊กตอก เด็กคนนั้น นั่งนิ่งๆในฟาร์มแบบเงียบๆ แล้วได้ยินเสียงนาฬิกา จึงนำนาฬิกามาให้กับเจ้าของฟาร์มบอกว่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะคะ นี่คือเป็นข้อคิดนะคะว่าเวลาที่ทุกคนเครียด แล้วใจร้อนอยากจะหาคำตอบทันทีเนี่ย บางครั้งเราหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ ลองนั่งนิ่งๆนะคะ สงบไปเปิดเพลงฟัง ไปนั่งหาคลื่นสบายๆ คุณอาจจะมีไอเดียหรือมีสิ่งดีๆเข้ามาให้กับคุณในการแก้ปัญหานั้นก็ได้ทุกอย่าง มีทางออกเสมอ ทุกๆปัญหามีทางออกเสมอ แต่มักเวลาที่เราเจอปัญหา เราอยากจะทำทันที เราอยากจะแก้ทันที แต่ในบางครั้งเราไม่สามารถแก้ไขได้ จะทำยังไงดี มีค่าเทอมเข้ามา มีนู่นมีนี่เข้ามา บางครั้งเราเกิดความเครียด เราใจเราร้อนรนนะคะ เราให้เราลองนิ่งสงบสงบบ้างว่าค่าเทอม ค่าเทอมโรงเรียนสามารถผ่อนได้ไหม ทำอะไรได้ไหม ถ้าคุณมีใจที่สงบมากขึ้น คุณก็จะมีสติมากขึ้น อย่างเช่น ยกตัวอย่างค่าเทอมนะคะ คุณก็สามารถโทรไปหาครูได้ว่าผ่อนค่าเทอมได้ไหมนะคะทยอยจ่ายได้ไหมนะคะคุณก็จะมีสติมากขึ้นนะคะฉะนั้นนะคะใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะวันนี้มาเร็วไปเร็วนะคะก็จะไปแล้วนะคะฉะนั้นวันนี้เป็นเวลาสั้นๆนะคะแต่เชื่อว่าทุกคนที่มาฟังย้อนหลังแล้วได้ข้อคิดแน่นอนค่ะได้ข้อคิดเวลาถ้าใครเจอปัญหาอะไรแล้วคิดไม่ออกนะคะแชร์ไปให้กับเพื่อนค่ะแชร์ไปให้กับเพื่อนและสวัสดีคนย้อนหลังด้วยนะคะขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับฟังนะคะนำเคล็ดลับดีๆที่ครูยุ้ยแชร์ให้กับทุกคนนะคะลองนำไปใช้ว่าเวลาที่คุณเจอปัญหาคิดไม่ออกให้คุณทำแบบนี้ให้คุณหาที่สงบหรือฟังเพลงนะคะไม่ต้องไปดิ้นรนมันมากนะคะถ้าดิ้นรนมากมันก็จะหาคำตอบไม่เจอนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย